อื่นเขามีแต่เสียวได้ใจแต่นี่เสียวไม่ได้ใจ มาครับ เรามาเข้าเรื่องจริงๆ เข้าจริงๆครับ คือเรื่องต่อไปนะครับที่ Rit อยากจะขอร้องนะครับก็ คือ Rit ก็ได้เคยดู Concert นะครับของนักร้องดังๆนะครับเขาก็จะแบบว่าทำอะไรก็กรี๊ดจะเดินก็กรี๊ดจะนั่งก็กรี๊ดจะขยับตัวก็กรี๊ดนะครับ คือ Rit เห็นอย่างนั้นนะครับ Rit ก็อยากเป็นแบบนั้นบ้างครับ เอาเป็นว่าวันนี้ช่วย Rit ได้ไหมครับทำให้ Rit เป็นเหมือนนักร้องดังๆหน่อยได้ไหมครับ งั้นเริ่มเลยนะครับอย่าลืมนะครับต้องช่วยกันกรี๊ดนะครับทุกๆอริยบทเลยนะครับ จะเริ่มแล้วนะครับ 1 2 3จะดื่มน้ำแล้วนะ เหงื่อออกอ่ะ เป็นนักร้องดังๆที่ไหนเขาจะมาซับเหงื่อเอง ที่ไหนเขาจะมาซับเหงื่อเองอ้าวรู้คิวอีก อ่ะใครอยากซับหน้า Rit วิ่งออกมาเลยครับ คือ ให้ซับหน้านะครับไม่ได้ให้เช็ดก้นนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ซับหน้าเหมือนรังเกียจกันแบบไปไม่ถูกเลยครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้นะครับลิก็ ตื่นเต้นมากเลยนะครับก็คือ ได้มาเจอกับทุกๆคนนะครับลิก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ อยู่ดีๆก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับรู้สึกแปลกๆนะครับ รู้สึกว่า อยู่ๆใจก็ตึกตักครับ หรือเพราะว่าเธอมันน่ารัก อยู่กันสักพัก อยู่ให้ผมรักรักรักอยู่ก็มาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยเซ่ได้ป่ะ ลวดลายร้อนแรงเธอแสงได้ทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเธอ โยกอีกยาอีกเล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหนมันเล่นที่ใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเต้นจังหวะยังไงทำไมต้องมาอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะแต่ก็จับได้ไหมล่ะก็แค่ขอจับจังหวะว่า you know I want นะคิดเหมือนกันแล้วเปล่าล่ะส่งสัญญาณให้รับทราบได้ป่ะ ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยิ่งโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาลวดลายล่องลอยไม่ชัวร์ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหนมันเล่นที่ใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเต้นจังหวะยังไง มันเล่นที่ใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเต้นจังหวะยังไง Rit นี่นายก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย ถามว่า ที่เห็น Rit ใส่เสื้อเป็นรูปกล้ามอย่างนี้ข้างในมีกล้ามไหม ไม่มีถูกแล้วครับ ไม่ใช่ไม่มีเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าใครอยากเห็นเนื้อจริงหนังจริงของจริงขอเสียงหน่อย ไม่ดังไม่ถอด ดังอีก จะถอดแล้วนะ ขอโทษด้วยนะครับ พอดีกรี๊ดกันดังไปหน่อยครับกล้ามหดครับ งั้น Rit ขอเปลี่ยนชุดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอแต่งหล่อนิดนึงนะครับ กลัวว่าถ้าไม่หล่อแล้วจะไม่มีใครมารัก ครับขอบคุณพี่แม่แดนเซอร์มากเลยครับ จะกินน้ำครับไม่มีมุก ขอกินน้ำหน่อยครับ เหงื่อไหลไม่หยุดเลยครับ ไม่ใช่เหงื่อไหลไม่หยุดธรรมดานะครับ เหงื่อไหลไม่หยุดรักเธอ